สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ ที่บอกว่า สิบเก้าจุดห้า ล้านไม่แพงหรอกครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินที่อยู่ในย่านของแหล่งชุมชนของตัวจังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำตกวังตะไคร้แก่งสามชั้นนะคะ แปลงนี้จึงเป็นทำเลที่เป็นทำเลทองของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ ที่ดินเปล่าที่เราซื้อมาพัฒนานี้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาทด้วยกัน แล้วก็ในส่วนตัวเขื่อนหินเนี่ยที่เราทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ เสริมเหล็ก กันเขื่อนหินพังทลายด้วยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ดินเนี่ยมันจะมีหลุมมีบ่อใช่ไหมคะ แล้วก็ ซื้อดินขึ้นมาต้องไปซื้อดินเพื่อที่จะมาถมที่ดินให้มันเสมอ ปรับภูมิทัศน์ของที่ดินให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถึงได้ปูหญ้านะคะ เพื่อรอบรอบรอบแปลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หมดไป หลักล้านบาทเหมือนกันนะคะ แปลงนี้ แล้วก็ในส่วนของต้นไม้ที่นำมาลง ก็ใช้ มีต้นทุเรียน มีต้นส้มโอ มีต้นไม้หลากหลายพันชนิดที่เราเอามาลงด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว รั้วนะคะที่เราทำไว้นะคะ ด้านหน้า ในส่วนของบ้านก็รีโนเวทให้ใหม่ครบหมดพร้อมที่จะหิ้วกระเป๋าแล้วก็เข้าอยู่ได้ทันทีนะคะ ในส่วนของต้นไม้ในสวนเนี่ยเราก็ขุดเจาะบาดาลลงไปลึก เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของตรงนี้ด้วย เพราะว่าเราจะเดินเป็นระบบตั้งอัตโนมัติของการรดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ จะมีมูลมูลค่าของมันนะคะ แต่ถ้าสนใจนะคะ เข้ามาชมที่ดินแล้วคุยราคากันได้ค่ะ